พี่เตี้ยฮัลโหล test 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 สวัสดีคณะสตาทุกคนทุกท่าน วันนี้พบกับติ่งผาบี้แหมแล้วเช่นเคยที่ศาลาน้อยคอยรักของเฮาในวันนี้ <laughs> พี่เตี้ยมีอะไรเหรอ จะกินกับเราเหรอ วันนี้หนิงผาบี้ได้เตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยเฮามักอะหยังแซ่บๆเฮาก็จะต้องกินอะหยังแซ่บๆแต่วันนี้เอาใจสายเขียวเจ้าพ่อแม่พี่น้อง นั่นก็คือเทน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 วันนี้หนิงผาบี้จะตำบ่าถั่วเจ้า จะฮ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 ะ บรรยากาศก็สนุกสนานเช่นเคยเจ้าพ่อแม่พี่น้องตำไปโตยฟ้อนลำลำวงเต้นไปโตยเชอะเฮะเฮะเฮะนี่เจ้าบ่าถั่วเจ้าเดี๋ยววันนี้เราจะตำบ่าถั่วแต่เหนือสิ่งอื่นใดพ่อแม่พี่น้องที่ขาดมาได้ที่สุดที่หันใส่หมวกมานี่เพราะหยังนี่วันนี้ตำบ่าถั่วเราก็จะไปซอกผักกับแม่อาจารย์นั่นก็คือ ยอดใบมะม่วงเจ้าแน่ไว้ฮะละสองยอดสามยอดหันมันโป่งฮะละละแน่แน่ไว้ละ ปีนี้ถ้าจะไม่ได้กินหน่อยแล้วเจ้ากินยอดมันแตน <laughs> เสียงนี่ก็ยังมาหาเจ้ายังมีความแหบแสบสว่าสว่าสว่า <laughs> ไปคณะสาก่อนที่เขาจะมาตำมาทัวเดี๋ยวเขาไปซอกเก็บผักบ้านอาจารย์มาก่อนวันนี้จะจ้ายไปในส่วนของพริกแห้งแล้วเดี๋ยวไปพอพริกแต้บ้านอาจารย์น่าจะมีอยู่เอาสีแดงๆมาสักสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแก่น <laughs> ไปเลยครับจ้าไปพี่เตี้ยมาแล้วไปรักผักบ้านอาจารย์ไปก่อนไป เออบรรลุกระเสาละ ยอกแล้วมานอนอย่างนี้น่ะโอ้ดำคุมมุมนี่ย่ำใสนะมาเร็ว เก็บผักบ้านอาจารย์ก่อนเร็ว กินของสูงมันเนี่ยคณะสถา โอ้มีที่ไหนมีไหนละดิเกียแน่ไว้อ่ะโอ้ปุ่น ดูก่อนนี่ไหนน่ะ กินของสูงมันเนี่ย หนุ่มๆหนุ่มๆ เออนี่เหมาะๆเลยหนุ่มๆพ่อแม่พี่น้อง อืม ปีนี้ถ้าไม่ได้กินมะม่วงอาจารย์เราได้กินยอดมันก็ยังดีใจกับพอใจแล้วพ่อแม่พี่น้อง <laughs> นี่ได้เอามาตั้งอีเผื่อมาบ่รับเนาะไปเก็บไปนักเนาะเดี๋ยวเอาไว้เผื่อเผื่อเผื่อมันจะใหญ่ <laughs> หั่นพริกแตงไปไปเก็บพริกแตงไปเก็บพริกแตงอืมนี่พระนาสถาเอาเอาแกนแดงๆนี่ไปพริกนี่ให้เผ็ดอะไรสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเม็ดแดดแหงขนาดเจ้าวันนี้ผักแคเอาไปสักสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหยอดเนาะ ถั่วปูนี่มันไม่ใหญ่แล้วอันถั่วฟักยาวอาจารย์นี่มันมาออกนอกไปอันนี้เขาจะได้เอาหยอดมาไปกอบตัวแล้วก็เบอร์เขอหยอดเขาส้มเนาะอุ้ยขาดไปแต่อีกก็เป็นแล้วใจละ <laughs> กิ้วก็จะคมเข้มแน่เนอะพ่อแม่พี่น้องวันนี้วันที่สามอยู่นะมาบัตันหลอกให้โอกาสน้องได้หลอกคาบเห็นหน่อยเนอะ ห่อไก่ๆนี่มันก็จะเหมือนอีคิวซังคิดก่อนขอคิดก่อนขอคิดก่อนจะรีบไปไหนจะรีบไปไหนติ๊กตัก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  <laughs> เอาละจ้าคณะสถาเรามาเริ่มตำกันเลยพ่อแม่พี่น้องกว่าเดิมดิโอ้ยฮ้อนเฮียปู้เฮียปังเว้ยวันนี้นี่ผาบี้จะใจเป็นหาของพิมลี่เนอะอันนี้ยอดมะม่วงเนี่ยผาบี้ได้สวยมาเรียบร้อยแล้วนะเจ้าจะใส่ถั่วดินตัวเนอะวันเนี้ยตำมะถั่วนะเจ้าพ่อแม่พี่น้องใส่เขียวยังเฮา <laughs> ใส่เขียวยังเฮาเปิงใจสิ่งนี้พี่เทีย เนี่ยสวัสดีละ ตำพริกคือแตกก่อนอู้หอมถั่วดินเจ้าพ่อแม่พี่น้อง แต่ก่อนนี่ก็ว่าเจ๊เป็นคนชอบกินนะแต่ว่าเวลาเขาใส่แล้วมันหอมดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยว่าแล้วไข่มาส่องพอขนาด <laughs> ช็อกโกแลตที่เขาใส่น้ำตาลนี่เพราะว่าเขาใส่ให้มันตัดอันแหเนาะถ้าหมาอันนี้ มันจะเค็มเพราะว่าตำมะถั่วนี่เขาต้องให้ออกส้มแล้วก็ถั่วของเขาใส่ไปเลยตำให้มันแหลวเนี่ยพ่อพี่ชอบกินแบบตำแหลวๆเนอะพ่อแม่พี่น้อง ตำให้เล็กๆจ้าพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยพี่จะชอบแหลวๆหน่อยแต่ถ้าใครชอบไปก้อมเป็นแก้มอีกก็ต้องต่ำนักแก แต่เนี่ยพี่นี่ชอบแบบเรียก เพราะว่าเวลาเขาต่ำเครื่องมันจะได้เข้าไปที่ในอันในบัถั่ว ถ้าเขาเขาต่ำแบบเรียกอ่ะ มันจะเครื่องมันจะแบบแค่เข้า มักไผ่มักมันนะเจ้า <laughs> ฮะฮะฮะจะฮะจะฮะ เขาต่ำนี่เขาเรียกก่อนเขาเจนจะใส่แฮมาลุ้นเนอะ นึกว่าตอกเสาเข็มมาเดี๋ยวเนี้ย เชอะฮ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 ะ ฮะจะฮะ โอ้ย เป็นการตำที่เหนื่อยมากเรือปู้ขยับปัง โอ้ย โอ้ยส่งปูส่งเฮก็ไม่บอกว่าไอ้อย่างป้าอ่อนแขนแล้วประเดี๋ยวนะ <laughs> นึกว่าตอกเสาเข็ม อันนี้ขนาดเป็นปลาทูนุ่มนะ โอ้ย พอแล้วบอก หัวใจอย่างนะ หัวใจอย่างนะ อ่อนแขนนะพี่ชอบ เปาะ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 เรียกพ่อมาเรียกหลายเปาะ อ่ะใส่บุกส้มหน่อย อ่ะใส่บะกอกด้วยเจ้าพ่อแม่พี่น้องเจ้าใส่ไปเลยสองแกนวันนี้ บะแนว ขี้แต่งใส่สักสามกีบก่อนเดี๋ยวเผื่อมันส้ม บ้านอื่นก็ถ้าอยากใส่แผลแคบหมูก็เนอะพ่อแม่พี่น้อง จิ้มก่อน ละเก็บข้าวอยากเก็บหน่อย ให้ห้ามหน่อย หอมบอกกอกหอมถั่วดินเหมือนเดิมเจ้า เคี้ยวลำบากหน่อยเล็กจะรุดก่อนเนี่ยก็มันต่ำมาเรียกแล้วอ่ะมันปวดแขนมันอ่อนแขนแล้วอ่ะว้าวข้าวโซดา มาเลยโอ้ยมามีเขานึ่งเนาะ อืมนี่ค่ะพี่มีอันนี้ตัว ผักบุ้งยอดงามนะอืมยอดผักบุ้งแต่ว่าลวกแล้วอันนี้เป็นแบบลวกเนื้อคณะสถานนี่นะต้องค่อยๆเคี้ยวหน่อยเพราะว่าจะเล็กจะรุด <laughs> ถ้ารุดก่อนกับโน้ตนี่นี่ให้ใส่เพิ่มแหมเดือน <laughs> เนี่ยจริงก็ได้ป้าแม่น้องอมในบลอดก่อนเพื่อเพิ่ม texture ในการกินเจ้า บลอดก็เหมาะโอ้บลอดก็เหมาะว่ะ <laughs> มันจะได้มันลอดมันคือบักกอกขออภัยสำหรับคณะสถากู้คูท่านที่ไก่ไปไก่มาตะมุนี่ตัวนี้ตัวเนื้อ <laughs> ใครมามากตามมาทัวนี่นะอืมต้องลองสักเตือเนอะเจ้าเนอะ มามาลองกินกับอันนี้ ยอดมะม่วงยอดมะม่วง อืมหอม มามีอาจารย์ <laughs> ก็มันมาโป่งอ่ะปีนี้เขาไม่ได้กินหน่วยเขาขอกินหยอดได้กันเนาะอาจารย์เนาะ <laughs> นี่จะบอกเลยนะรสชาติของตำบะทั่วหนิงผาบี้นี่นะเผ็ดส้มเค็มหวานเจ้าเหมาะ อืมหอมด้วยหอมด้วย นะพี่เตี้ยถอยไป ตีนะ ไปเลยเข้าเหลือเจ้าป้าแม่น้อง ต้องต่ำเพื่อแหลวมากกว่านี้ป้าแม่พี่น้องรู้สึกว่า พอเขาใส่เลยกับเขาจะฟันเนาะเขาเคี้ยวเคี้ยวลงน้ำหนักกว่าเขาได้เพราะว่า หัวเล็กรูดเป็นการกินอ่า ตำบะทั่วติ๊บเมื่อยกามขนาดเลยป้าแม่พี่น้อง <laughs> เอาละเจ้าป้าแม่พี่น้องทั้งหลายขอบคุณเจ้าหน้าขอบคุณเจ้าหลายที่รับชมไปกู้ไปกินหนิงผาบี้หนิงผาบี้ก็ขอใช้เวลาในการกินนิดหนึ่งมานิดหนึ่งแล้วให้จะนักอยู่ก็คือจะนั่งเลมไปเนี่ยป้าแม่พี่น้องคือแล้วสรุปคือผักบุ้งที่เขาเตรียมมานี่ก็คือเกี๊ยวบักไข่เรียก เกี๊ยวบักไข่ได้ ผักอันนี้ ไว้ยอดมะม่วงก็คือโอเคล้ำเข้ากันพ่อแม่พี่น้องถ้าสำหรับตำมะถั่วของเขานี่เดี๋ยวหนิงผาบี้ก็จะนั่งเลมอยู่นะแล้วก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้หนิงผาบี้ตัวนะเจ้าพ่อแม่พี่น้องคลิปหน้าหนิงผาบี้จะมาเนี่ยอย่างแซ่บๆเปียพ่อแม่พี่น้องแหมเนื้อเจ้าพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายขอบคุณเจ้าหน้าขอบคุณเจ้าหลายเดี๋ยวขอนั่งเลมกี่นานตำมะถั่วยาวๆไปก่อนเนื้อเจ้าสวัสดีเจ้า <laughs>